สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ด้านหลังปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ก็มีประมาณไม่เยอะประมาณร้อยต้นได้เห็นไหม อยู่ด้านหลังนิดนึง ก็มันยังแดงไม่เยอะนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันยังไม่ค่อยโต แต่ว่าบางส่วนก็จะสุกแล้วก็มี อันนี้ เดี๋ยวรอสัก อาทิตย์หนึ่งไม่แน่ก็ไม่ถึงอาทิตย์ก็สุกแล้ว เพราะมันมีสีแดงๆแล้ว เราก็ นี่ เก็บมันได้เลยนะคะ อันนี้ปลูกเองไม่มีสารเคมี ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งนั้นเลย ก็คือสดๆ โอ้โอ้ไม่น่าเลย เด็ดผิด นี่ ที่จริง แดงเหลืองหรือแดงๆแบบนี้ก็เก็บได้แล้วนะ เพราะว่าทิ้งไว้สักวันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นสีแดง จะได้ ที่นี่กระรอกจะเยอะ เดี๋ยวกระรอกมันก็จะมากินของเรา ลูกเล็กลูกน้อยเราก็จะเอา อันนี้ยังไม่แดง ยังไม่แดงก็เยอะปีนี้ มันแดงช้าเห็นไหม ยังขาวอยู่เลย ลองไปดู นี่แอบอยู่ตรงนี้เราก็ เก็บมัน จะไม่ค่อยใหญ่มาก เพราะว่าสตรอเบอรี่มันชอบ ที่นี่มันชอบแดดด้วย ปีนี้ไม่ค่อยมีแดด มันก็เลยยังไม่ค่อยแดง ก็ใกล้จะแดงแล้ว หายาก เดี๋ยวเจจะรอให้มันแดงให้หมด โอ้เห็นแล้ว เก็บยาก บางทีปลูกใกล้กันเกิน โอ้อันนี้เละแล้วไม่เอา หายาก มันปลูกแน่นกันเกินไปอะค่ะ เจนก็เลยหายาก เจก็มีอยู่ประมาณ ร้อยต้นได้มั้งคะ เห็นอย่างนี้เป็นร้อยนะคะ เพราะว่าปลูกตอนแรกอะประมาณ เจ็ดสิบต้น อ่ะเห็นตรงนี้ อันนี้ลูกสวย เห็นไหม สอดส่องก็ไปเจอแต่ลูกสีขาว น่าจะรออีกอาทิตย์หนึ่ง อันนี้ก็ดกมาก